มาโบลักแอาดับเบิลไซคิกฮันเดอร์ยกสจต้าสจตาติดใจขึ้นเล็กเกอร์ห้าหกเกว่าไสขอสไลด์เบบีล็อเิเินบีเบ็กเกอมาโลักเอาดบลไซคิกนดอร์ยกอี แช่สอง่ิแซคเกอร์เเกอร์เมื่อไวรเบบี้สแออด์สไลด์เบบี้ลักเทิร์นวีฮอปเทิร์นแซกเกอร์ดับโบลลักแอลจับเ้ลไซคิดพัเดอร์ยกนีแช่สองวิแ้นเกอร์ A หกเจ็ดเก็บไปสแตนด์สไลด์เบบี้ลัก hơn, đi hot, lift cơ, double, out, double side, Kick cutter, lock in, set 2, wii, reset, lever, cái wa baby, baby lock, hơn, bring up, lever, lock out, double side, Kick เจ๊ก้าวีแซคเดเธอเดวายเบบี้จักรวาลจัไลต์เบบี้เธอีฮอปเธอเ็เธอบับเบลอกแอลด็เซนไซชิกคอนเนอร์ยกเจ๊ก้าวีแซคเดกเธอเดวบายเบบี้ักรวาจะ

บอกคอนเดอรมีอัพจอเจวิซิกแซคเกเลคเกอร์เทมไรเบบี้สลด์เติร์ดซีเลคเกอร์ปับโอปับอลเด็ปไซย์พ

大哥。